เฮ้ย ทำความสะอาดเสร็จแล้วเช็คยอดขายเสร็จแล้ว เช็คสต็อกเสร็จแล้วเช็คโปรโมชั่นเสร็จแล้วทำอะไรดีนะลูกค้าก็ยังไม่เข้าเลย อ๋อ โทรหาคุณอายดีกว่าคุณอายติดตั้งเครื่องปรับอากาศของเราไปเมื่อเดือนที่แล้วโทรไปสอบถามการใช้งานดีกว่า
อ้อ
สวัสดีค่ะคุณอายเมย์นะคะพนักงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้า LG ที่คุณอายซื้อเครื่องปรับอากาศของเราไปเมื่อเดือนก่อน
อ๋อคุณเมย์นั่นเอง
วันนี้จะขออนุญาตโทรมาสอบถามการใช้งานค่ะว่าเครื่องปรับอากาศของเราเป็นอย่างไรบ้างคะ
ใช้งานแล้วดีมากๆเลยค่ะสำหรับเครื่องปรับอากาศ LG อายอะนะชอบมากเลยนะเพราะว่าใช้งานสะดวกแล้วก็เย็นด้วยตามที่คุณเมย์เนี่ยแนะนำเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะถ้าเกิดว่าคุณอายเนี่ยติดขัดในเรื่องของการใช้งานตรงไหนหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยนะคะหรือว่ามีอะไรให้เมย์รับใช้เมย์ยินดีให้บริการเต็มที่เลยค่ะสำหรับลูกค้าคนสำคัญอย่างคุณอาย
อืมพอดีเลยคุณเมย์อายอะกำลังอยากจะเปลี่ยนตู้เย็นอยู่พอดีเลยค่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยอายจะไปที่โชว์รูมละกันเพราะว่ามีเรื่องอยากจะปรึกษาแล้วก็ขอคำแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
ได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
โอเคค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีค่ะ
ย วันนี้สวยเหมือนเดิมเลยนะคะ
อุ๊ยชมแบบนี้ก็เขินแย่เลยค่ะนี่มาเจอพอดีเลยคุณเมย์ค่ะอายอยากจะปรึกษาเรื่องตู้เย็นซะหน่อยพอดีอายดูๆแล้วแบบจะซื้อตู้เย็นเครื่องใหม่
อื ม ค่ะ ค่ะ อ๋อได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไม่ทราบว่าจำนวนสมาชิกที่ใช้งานปัจจุบันเนี้ยค่ะมีประมาณกี่คนคะคุณอาย
พนักงานที่ออฟฟิศอายตอนนี้เนี่ยมี13คนแต่ว่ากำลังจะรับเข้ามาเพิ่ม
ค่ะ อ
อื
ื
แล้วตู้เย็นที่ออฟฟิศเนี่ยตอนนี้คือติดมาจากที่เก่าเนาะก็จะเป็นแค่2ประตูคิวน่าจะไม่เกิน10คิวนั่นเองอายก็เลยว่าจะมา
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
หาซื้อเครื่องใหม่
อาดีเลยค่ะคุณอายเพราะว่าถ้าตู้เย็นไม่เกิน10คิวเนาะกับจำนวนสมาชิกจำนวนลูกน้องของคุณอายเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ
ค่ะ
อะแล้วก็ไม่ทราบว่าของที่แช่อะค่ะมีเป็นประเภทไหนบ้างคะ
หลากหลายประเภทมาทุกสัญชาติเลยนะคะคือน้องๆเนี่ยเด็กๆเนี่ยก็ชอบกินขนมขนมบางครั้งเนี่ยอย่างช่วงประมาณเดือนที่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนโอ้โหเต็มแน่น้แล้วคราวนี้กลิ่นเกินอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไปปะปนกับอาหารอื่นๆบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการแช่ของเหมือนกัน
โอ ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อเนาะก็อาจจะเจอแบบว่าแช่ของเต็มไปหมดเลยก็อาจจะทำความเย็นได้ไม่ทั่วถึงด้วย
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะบางครั้ง
เนาะ ค่ะ
เด็กๆก็บ่นช่วงบ่ายๆคือแบบแช่น้ำไปแล้วแบบเฮ้ยเย็นไม่ทันใจเลยก็สั่งน้ำจากข้างนอกมากินอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮได้เลยค่ะถ้าอย่างงั้นนะคะเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตแนะนำตู้เย็น InstaView ของเราตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่เลยค่ะสำหรับจำนวนสมาชิกในออฟฟิศเนี่ยจะมีจำนวนคนค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ การที่เปิดปิดประตูตู้เย็นบ่อยๆเนี่ยถือได้เลยว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับออฟฟิศเลยค่ะ แต่อันนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามีประตูเล็กในประตูใหญ่นะคะ door in door ทำให้เราหยิบจับนะคะ อะไรก็ตามเนี่ยได้สะดวกมากมายทางด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการลดการสูญเสียลมเย็นได้ดีเลยทีเดียวค่ะ หรือนะคะถ้าเกิดว่าพนักงานเนี่ยหิวน้ำนะคะ เปิดเข้าไป อ้าว น้ำขวดหมดแล้วทำยังไงนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีระบบกดน้ำดื่มจากด้านหน้าตรงนี้นะคะ มาให้พร้อมเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบแก้วสักนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ ตรงกลางค่ะ สามารถใช้ในการกดน้ำดื่มได้ และนะคะเราสามารถ มอบความแบบว่าอร่อยนิดนึง ดื่มไปก็มีเสียงน้ำแข็งนะคะ ตัวน้ำแข็งเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ค่ะว่าก้อนใหญ่หรือว่าเป็นแบบก้อนละเอียดอันนี้ขอเป็นแบบก้อนละเอียดนะคะ เราก็แค่กดเข้าไป เท่านี้เวลาที่เราดื่มน้ำก็จะสดชื่นค่ะ และหากลูกค้ากังวลเรื่องการดูแลและการทำความสะอาด หมดกังวลได้เลยค่ะ UV Nano ในตู้เย็น LG InstaView ลดแบคทีเรียในท่อจ่ายน้ำได้สูงสุดถึง 99.99% โดยแสง UV LED ที่ช่วยทำความสะอาดท่อจ่ายน้ำทุก 1 ชั่วโมง เท่านี้น้ำสะอาดปลอดภัยทุกครั้งที่ดื่มค่ะ และหากมีการแช่ของนะคะ เป็นจำนวนมากแช่ของปริมาณเยอะๆ จะเห็นได้เลยค่ะว่าเขาเรียกว่าการใส่ของแบบคนใช้งานจริงๆเนี่ยมันเยอะมากขนาดไหนนะคะ ทุกอย่างมันถูกรวมไปหมดเลย แต่หมดกังวลได้เลยค่ะ หมดกังวลเรื่องแรกก็คือในเรื่องของระบบทำความเย็นเนาะ ก็คือเรามีตัว Door Cooling ค่ะ ซึ่งตัว Door Cooling ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการทำความเย็นนะคะ ให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ทำงานร่วมกันกับ Multi Airflow ส่วนในเรื่องของกลิ่นค่ะ หรือว่าแบคทีเรียต่างๆ ตรงนี้ก็สบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าเรามี Hygiene Face Plus นะคะ ระบบฟอกอากาศในตู้เย็น สามารถนะคะกำจัดแบคทีเรียได้ถึง 99.999% ค่ะ และการทำงานของเขานะคะ เป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ทุกท่านได้ดูกันเลยค่ะ Hygiene Face Plus ค่ะ ระบบการกรอง 5 ขั้นตอน เรามาดูทีละขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการกรองฝุ่นนะคะ กรองฝุ่นก่อนขั้นต้น 2 ค่ะ จะทำหน้าที่ในการกรองกลิ่นนะคะ ดับกลิ่นต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ และก็นะคะขั้นตอนที่ 3 ค่ะ photocatalyst นะคะ ตัวนี้ค่ะจะทำงานร่วมกันนะคะกับขั้นตอนที่ 4 นะคะ ตัว UV นะคะที่ทำหน้าที่ในการฆ่าแบคทีเรียค่ะ เดี๋ยวเรามาดู UV กันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 4 UV ค่ะ ตัวนี้แหละค่ะจะทำปฏิกิริยานะคะกับตัว photocatalyst ที่จะทำหน้าที่ในการกำจัดแบคทีเรีย เสร็จแล้วนะคะ ด้านในสุดของเราตัวนี้จะมีพัดลมดูดอากาศค่ะ จะทำหน้าที่นะคะในการปล่อยลมบริสุทธิ์ออกมานะคะ ทั่วทั้งตู้เย็น ซึ่งลมออกมาตรงไหน ออกมาตรงด้านนี้ค่ะ ที่จะเป็นรูตรงกลางนะคะ เล็กๆตรงนี้นะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ แบคทีเรียต่างๆ หรือว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆนะคะ สามารถกำจัดได้นะคะ 99.999% ค่ะ
โอ้โหคิดไม่ผิดจริงๆเลยนะคะที่มาปรึกษาคุณเมย์เนี่ย
อุ๊ยขอบคุณค่ะคุณอายอ๋อแล้วที่ครั้งที่แล้วที่เมย์แนะนำแอปพลิเคชัน
ค่ะ
LG ThinQ ให้กับคุณอายเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหใช้งานง่ายมากแล้วก็สะดวกอีกต่างหากและที่สำคัญเลยนะอายเนี่ยสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายเนี่ยแต่ละเดือนได้ด้วยค่ะ
โอ้ ดีเลยค่ะ เพราะว่าตู้เย็น InstaView ตัวนี้ของเราก็สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน LG ThinQ ได้เช่นเดียวกันค่ะ
โอ้จริงเหรอคะตู้เย็นนี่คือแบบสามารถเชื่อมต่อกับ LG ThinQ ได้
ใช่ค่ะ
โอ้
LG ThinQ สำหรับตู้เย็นช่วยให้คุณลูกค้าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนอุณหภูมิในช่องแช่เย็นแล้วก็ช่องแช่แข็ง 2 ค่ะ จะเป็นในเรื่องของการเร่งความเย็นค่ะ ก็ได้เช่นเดียวกันทั้งช่องแช่เย็น และก็ช่องแช่แข็งค่ะ ต่อมาค่ะ Smart Fresh Air ตัวนี้นะคะคือตัวช่วยในการวิเคราะห์การใช้งานตู้เย็นของคุณลูกค้านะคะว่าในช่วงเวลาไหนที่มีการใช้งานมาก ในช่วงเวลาไหนที่มีการใช้งานน้อย จะได้ปรับเปลี่ยนการทำงานของคอมเพรสเซอร์เพื่อให้ประหยัดพลังงานมากที่สุด และผู้ช่วยอีกหนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือตัว Smart Diagnosis ค่ะ ตัวนี้จะสามารถช่วยวิเคราะห์ปัญหาเบื้องต้นได้ ว่าตู้เย็นของเราเกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ หรือว่าเกี่ยวกับการละลายน้ำแข็ง ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะ ที่สำคัญค่ะ ถ้าเกิดว่าเราปิดประตูไม่สนิท หรือว่าเปิดประตูตู้เย็นนานจนเกินไป จะมีการแจ้งเตือนมาที่แอปพลิเคชันเช่นเดียวกันค่ะ
ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยเวลาที่ตู้เย็นเขามีปัญหาอายก็สามารถใช้แอปพลิเคชัน LG ThinQ ของอายเองในการเช็คปัญหาของตู้เย็นได้เลย
ได้แน่นอ้นค่ะ
โอ ถ้าอย่างนั้นก็หมดกังวลหายห่วงไปเลย
แน่นอนค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณอาย
ค่ะ
ตู้เย็น InstaView ของเราค่ะ ยังใช้เทคโนโลยี Inverter Linear Compressor ด้วยนะคะ
Inverter Linear Compressor ไม่เหมือนคอมเพรสเซอร์ทั่วไปเหรอคะ
ไม่เหมือนแน่นอนค่ะ เพราะตัว Linear Compressor เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของ LG เราเลยค่ะ
อื ม
LG Inverter Linear Compressor คอมเพรสเซอร์แนวนอน ช่วยลดจุดเสียดสีจาก 4 จุดเหลือเพียง 1 จุด ช่วยประหยัดพลังงานได้ถึง 18%เมื่อเทียบกับระบบอินเวอร์เตอร์ทั่วไป ทำงานเงียบกว่าระบบอินเวอร์เตอร์ทั่วไป 7%จึงทำให้ทำงานได้อย่างราบรื่น การใช้งานได้ทนทานยาวนานมากขึ้น มาพร้อมการรับประกันคอมเพรสเซอร์ถึง 10 ปี
หุย ดีจังเลยค่ะ LG เนี่ยเขาเลือกแต่สิ่งดีๆให้กับลูกค้าเสมอเลยนะคะ
แน่นอนค่ะคุณอายถ้าอย่างนั้นคุณอายสะดวกชำระเป็นบัตรเครดิตเหมือนเดิมเลยนะคะ
<laughs> บัตรเครดิตค่ะเหมือนเดิมเลย
อุ๊ยขอบคุณค่ะ